ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวถุงมือที่มีชื่อว่า Home Run นะครับนะ ซึ่งวิธีการรับถุงมือ Home Run นะครับ เราต้องใช้ค่า slab 21,000 slab นะครับนะถ้าจะจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของถุงมือนี้กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ skill E นะ เมื่อเราทำการกด E ค้างไว้เนี่ย ตัวไม้มันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ และเมื่อเราทำการปล่อย E เนี่ย คนที่โดนตีก็จะปลิวไปไกลมากเลยนะครับนะ แบบนี้นะ ก็เมื่อเราตีแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำว่า home run ด้วยนะ ก็รีวิวถุงมือก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ